สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่เขตสายไหมนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับมาติดตามผลงานสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแปลงนาของลุงอ่องนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลุงอ่องกันว่าใช้ตองแปดนี้เป็นรอบเท่าไหร่ลุง
รอบที่สี่ครับ
รอบที่สี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานในรอบที่สี่เนี่ยจากข้าวดีดเมื่อรอบที่แล้วแทบแทบไม่เหลือแล้วนะ
แทบไม่เหลือ
อ่าแทบไม่เหลือแล้ว
หญ้าหญ้าคำนิดดอกใหญ่ก็แทบไม่เหลือ
อ่าแล้วที่เห็นนี่คืออะไรครับ
อืม นี่คืออะไรคะ
นี่ฟางฟางฟางข้าวแล้วก็วัชพืชต่างๆข้าวปน
เออแล้วก็พวกข้าวปน เออคงไม่ใช่ที่รถเกี่ยวทิ้งไว้เนาะ
ไม่ใช่
ถ้ารถเกี่ยวทิ้งไว้ของลุงต้องเปลี่ยนรถแล้วนะลุง
จ้า
มันเยอะมากเลยนะลุง
มันเยอะมากลุง เนี่ยครับมันเยอะมากเลยลุงเนี่ย
มหาศาลเลยอ่ะ เนี่ยเป็นกองกองเลยที่เราขึ้นมา
ดูเนี่ย ก็มีเมื่อรอบที่แล้วก็ยังมีข้าวดีดเหลือบ้างเนาะลุงนะ
จ้า
อ่าอันนี้ลุงหมักกี่วันเนี่ยดูครับเนี่ยซาก
หมักสิบสองวันครับ
เออลุงลองบี้เม็ดแดงให้ดูหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
อืม อ่าลุงมันยังมีชีวิตอยู่ไหม
ที่มันเป็นเม็ดสีแดงอะลุง
มันจะเกิดได้ไหมสีแดงอ่ะ
ไม่ได้แล้วครับ
เป็นน้ำนมแล้ว
เม็ดเป็นน้ำนมหมดแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงดูเนี่ย้เนี่ยเนี่ยลุงเนี่ย
โอ แบบนี้เลย
อ่าอ่า
ที่ขึ้นใหม่ๆแดงๆเนี่ย
เนี่ย
เม็ดสีแดงอะลุง
ลุงอ่องพอใจผลงานไหมคะ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมใช้ทุกหน้า
ประทับใจ
ผมใช้ทุกหน้าครับเพราะว่าวางกระเผาไม่ได้ผมใช้ทุกหน้าเลย
แฟนพันธุ์แท้
แต่มันแท้เลยครับ
แล้วก็ผลงานที่ได้คือแบบนี้เลย
อ่า
ถ้าผลงานไม่ดีจริงลุงอ่องไม่ใช้ต่อเนื่อง
ไม่ใช้ต่อ
ค่ะครั้งเดียวจบ
จ้า
อ่าแต่อย่างผลงานที่เราเห็น
แล้วก็พวกขโมยในเมืองนี่ผมก็ใช้หมดแหละ
ครับ
ใช้ของลุงตีทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
นี่นะคะทุกคนผลงานที่เราเห็นแบบนี้เลย
นี่คือซาก ซากที่ลอยมารวมกันนะครับเพราะว่า ไม่มีข้าวดีดนะครับก็มีหญ้ามีวัชพืชแล้วก็ตอซังฟางข้าวแล้วก็ข้าวปนนะครับที่มันอาจจะอยู่เสมอข้าวเราอาจจะไม่เห็นนะครับถ้าเราย่อยมันก็จะชำระล้างไปทุกรอบนะครับทำลายไปทุกรอบ
อืมก็จะย่อยได้ทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ข้าวเรา
ดีใจนะลุงอ่อง
ใช่ภูมิใจครับของมีคุณภาพอย่างนี้ใครก็อยากใช้
แนะนำบอกต่อ
อ่าใช้ดีบอกต่อ
ค่ะดียังไงลุงอ่อง
มัน ดินมันนุ่มมันนวลเนี่ยทำให้ทำเทือกง่ายอ่ะ
อ่า
แล้วมันแบบว่าคนทำเทือกก็ ทำง่ายเขาบอกดินเละดีอ่ะ
อืม
เนี่ยค่าเดียวหลบเดียวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวรูปเสร็จแล้ว
อืม
มันง่ายอ่ะ
ครับ
และที่สำคัญคือเมื่อก่อนลุงอ่องมีปัญหาข้าวดีดเยอะ
กระดีดเยอะ
ก็ได้ตองแปดมาช่วย
อ่า
ข้าวดีดหายแล้วได้ข้าวเพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ
ก็เพิ่มทุกหน้า
อ่าจนวันนี้ข้าวดีดแทบจะไม่เหลือแล้ว
อ่า
แล้วผลงานอย่างที่เราเห็นนี่คือตองแปดทำได้จริงๆทำได้ขนาดนี้เลย
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ค่ะ ท่านใดที่ยังลังเลสงสัยอยู่ ไม่ต้องสงสัยละ
ไม่ต้องสงสัยแล้วมาถามผมได้เลยเบอร์ผมอ่ะ
ใช้เลย
ใช้เลย
บอกเบอร์เลยลุง
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสี่หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าหกเก้าเจ็ด
อ่าลุงอ่องนะคะ
อ่า
ใช้มาสี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้ว
ถ้าไม่ ดีไม่กล้าแนะนำ
ไม่ ไม่ไม่ดีคงไม่ใช้หรอก
แล้วก็ไม่ใช้ด้วย
อ่าไม่ใช้ด้วย
ฝากผลงานตองแปดด้วยนะคะทุกคนท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดเยอะนะคะหญ้าวัชพืชตอซางฟางข้าวตอนนี้เผาไม่ได้
จ้า
ตองแปดช่วยย่อยได้ทุกอย่างค่ะทุกคนแล้วท่านจะได้ผลงานอย่างที่เราเห็นกันทุกคนเลยนะคะแบบนี้เลยค่ะคือความประทับใจเนาะลุงยังไงข้าวดีดตายแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ประทับใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ